สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จันผาให้โชคอีกแล้วนะครับ คือฮาอีกแล้วครับ มีคน เห็นหกห้านะครับ คนเหนือดวงนะครับ คนจะถูกนะครับ เขาเห็นเลขหกห้านะครับ แล้วเขาก็ บอกผมนะครับ ให้ลองเข้าไปดู นี่ครับ ก็ตามที่ผมวงไว้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เขามองยังไงครับ แต่ที่ผมเห็นน่ะ คือเห็นเลขห้าอยู่ตัวหนึ่งครับ แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันไม่ชัด แต่เขาบอกว่าเขาเห็นหกห้านะครับ ก็เลยไปซื้อตัวกลับครับด้วยนะครับ หกห้าห้าหกก็ ถูกรับทรัพย์กันไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ดวงใครดวงมันครับ อันนี้ครับ ตาดีได้ตาร้ายก็ร่วงนะครับ อยู่ที่ จะมองนะครับว่าเห็นเป็นเลขอันใดนะครับ คนจะถูกละครับ อย่างว่าละครับ คนมีดวงเนาะ เขาเห็นเขาก็ นำไปซื้อถูกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับ คนที่ถูกเลขนะครับ เอาอีกแล้วครับ จันผาให้โชคอีกแล้วนะครับ ธรรมดาครับ ดวงใครดวงมันครับ แต่ที่แน่ๆ จันผาให้มา สามงวดติดๆกันแล้วนะครับ เท่าที่ผมไปได้ไปติดตามมานะครับ เข้าอีกแล้วครับ จันผานะครับ บางทีก็ไม่ได้เข้าตัวตรงนะครับ บางทีก็ เข้าตัวกลับครับ แต่ คนจะถูกแล้วครับ ทำไงได้เนาะ ห้ามดวงกันไม่ได้นะครับ อันนี้ครับบุญวัน บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับ ที่ ท่านได้รับทรัพย์กันไปนะครับ คนที่ไม่ถูกก็ตามต่อครับ เผื่อดวงเราจะมานะครับ ก็ถ้าไม่เชื่ออย่างไรก็ ไปชมคลิปย้อนหลังในช่องคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะครับว่า ผมนั้นได้ลงคลิปไว้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมนั้น ไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าไป ตัดแต่งรูปมา เอาคลิปมาลงพอหวยออกก็บอกว่าเอ้ยเลขนี้ถูกนะ เลขนี้ถูกนะ ไม่มีครับ คลิปผมที่ผมลงนั้น ผมลงก่อนหวยออกตลอดนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับ ที่ช่อง คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ คือฮาอีกแล้วครับ จันผาให้โชคนะครับ เลขเด็ดสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าที่สองตัวนะครับ ก็ ถูกแต่พองามครับ ก็ถือว่า ได้รับทรัพย์กันไปครับ เอาละครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ ผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ นี่ครับที่ผมวงไว้นะครับเข้าไปดูกันได้ครับ นี่ครับอย่างไรก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชม คลิปของผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณครับ